รายการอาจารย์หม่า WorldWide มีความภูมิใจเสนอรายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงาน เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้ผู้ชมได้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ช่วงวันวานที่ชัดเจนค่ะวันนี้เราก็เป็นช่วงช่วงหนึ่งนะที่ลูกศิษย์หลาย
อืม
ๆ คนรอคอยอ่าแม่จะมาเล่าอะไรให้ฟังเนาะ
เหรอจ้า อย่า พูดได้เลยมั้ยเนี่ยเนี่ยอ่าวันนี้ขอพูดเกี่ยวกับตัวตัวช่วยนะคะ
พูดได้เลย
ตัวช่วยต่างๆทีนี้คำว่าตัวช่วยกรณีนี้เราพูดถึงตัวช่วยในการเพิ่มพลังนะอืมในการเพิ่มเพิ่มพลัง
อ่า ค่ะ อืม
เพราะเวลาเราทำฮวงจุ้ยพื้นฐานเนี่ยเวลาอาจารย์ไปตรวจอะไรเนี่ย
ค่ะ
หรือเราทำเองเนี่ยเราก็ต้องแก้บ้านแก้คนแก้ดาวนี่เป็นเป็นเป็นที่รู้กันนะนะเราก็ต้องทำนี่ก่อนคือแก้อัปมงคลไปก่อน
อืม ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมต้องต้องแบบสลายอัปมงคลไปก่อนที่จะมีมงคลเกิดขึ้นโดยการตั้งเคล็ดเพิ่มตามที่อาจารย์บอกสั่งไว้อะนะ
อ่าท่านอาจารย์ย้ำอยู่เสมอ
ว่าต้อง ย้ำอยู่แล้วก็เอ่อมุมนี้ทิศนี้จะเอาอะไรความปรารถนาอะไรตั้งเคล็ดอะไรอะไรเป็นอย่างนั้นโอเคเราทำตามอันนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
นะทีนี้คำว่าตัวช่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากอันนี้
อืม
จากที่ว่าทำอันนี้นะที่รวบรวมเองนะคะ
ค่ะ
คิดแล้วก็รวบรวมแบบแบ่งแยกกันเองคือง่ายๆใน
จากประสบการณ์อันยาวนาน
ประสบการณ์นะคือ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> การการเพิ่มพลังให้กับเคล็ดหรือความปรารถนาต่างๆนะคะขอขอแบ่งแบ่งเป็นหลักไม่ไม่แต่ว่าหลักไม่ใช่แบ่งเป็นหมวดแล้วกันเป็นหมวดใหญ่ๆแล้วกัน
อ่า ค่ะ
หนึ่งเอ่อตัวช่วยที่ต้องใฝ่หาเอาเอง <laughs> ซึ่งต้องไปหาเอาเองฟังออกใช่ไหม
อ่า ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาความเชื่อใช่ไหมแล้วก็มีปัจจัยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
คือมันมีต้องมีความเชื่อมั่นเป็นหลักก่อน
สำคัญที่สุด
ใช่ซึ่งจะเอาไอ้พวกนี้มาเสริมเพื่อจะให้มาเสริมพลังที่เราได้ได้ทำพื้นฐานไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมติไอ้ตัวช่วยที่ต้องหาเองเนี่ยขอแบ่งเป็นสองอย่างละเอียด
อ่า
พูดง่ายๆว่ามันจะมีวิชาสุวรรณภูมิมาช่วยนะคะ
อืม
สมัยนี้นะคะแต่วิชาสุวรรณภูมิเนี่ยก็ต้องมีปัจจัยมีความเชื่อก่อนศรัทธานะคะแล้วก็มีตัวยาหลายๆอย่างเราจะต้องหาให้ตรงกับความปรารถนาใช่ปะตัวยานี้
ค่ะ อืม ค่ะ
เช่นการเงินก็ต้องมาหาทนังหรืออะไรประมาณนั้น
ทนัง ค่ะ
แล้วก็ต้องมีความมีวินัยในตัวเองต้องสวดมนต์
นั่น
ใช่ไหมถึงจะ work ถึงจะเกิดผลโอเคนี่ก็ข้ามเรื่องนี้ไป
ค่ะ อืม
ทีนี้วันนี้จะเน้นตัวช่วยที่เป็นอัญมณีเพราะท่านอาจารย์จะมีอัญมณีมาทุกครั้งที่มีการสอนนะ
ค่ะ
ทุกครั้งแต่มันก็หลากหลายนะคุณสมบัติหลากหลายค่ะขึ้นอยู่กับเราจะชอบอันไหนหยิบอันไหนหรืออยากได้อันไหนหรือก็อยากจะใช้อันไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือแต่ละสัปดาห์หรือทุกครั้งที่ท่านอาจารย์มาสอนเนี่ย
ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่อาจารย์มาสอนเนี่ยจะมีอัญมณีมาด้วย
เหล่านั้นนะถ้าถ้าลูกศิษย์ที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะทราบกันแล้วก็จะหมดแล้วหมดเลยนะไม่ได้มาซ้ำไม่ได้มาซ้ำไม่ได้มาซ้ำนะอยู่ที่ว่าจะหามาให้ลูกศิษย์ได้ช่วงนั้นเป็นอะไร
หลังจากการสอน ใช่ ใช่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  ใช่ใช่นี่ก็พูดจากประสบการณ์ตัวเองนะคะเพราะว่าหลากหลายมากอัญมณีหลากหลายมากขึ้นอยู่กับใครจะชอบบางทีอันนี้คนนี้ตาโตชอบอะไรอันนี้คนนู้นชอบในอัญมณีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลือกเลือกเรา
เลือกที่เราชอบอ่าแล้วอัญมณีก็เลือกเราด้วย
อัญมณีเป็นคน เป็นตัวเป็นตัวเลือกคนอ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
ที่ที่จะขอขอพูดว่าที่ตัวเองใช้นะคะเป็นอัญมณีที่ใช้ล้างอัปมงคลค่ะให้กับสถานที่
อ่าฮะ ค่ะ
ให้กับคนด้วยมีมีหลายอย่างเลยค่ะ
อือฮึ
คืออัญมณีพวกนี้ส่วนส่วนใหญ่อะ จะล้างอัปมงคลให้สถานที่เช่นบ้านเช่นออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล้างล้างให้กับคน คือขึ้นอยู่กับการวางนะคะ
อือฮึ
อัญมณีพวกนี้ควรจะวางในที่กึ่งกลางบ้านก็จะได้กับทุกคน
ค่ะ
แล้วก็หรือวางไว้อีกทีก็ประตูหน้า ก็จะได้กับทุกคนนะคะ
อ่า ค่ะ
เนี่ยเป็นอัญมณีที่ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ต้องล้างพลัง คือเขาจะล้างพลังตัวเอง
โอ้ มีมีมีคุณสมบัติที่ปลดปล่อยอ่าโอ้ค่ะค่ะ
อ่ะมีค่ะมี มี มี ใช่ใช่ แล้วก็มีหลายๆตัวแต่ถ้าถ้าพูดเป็นเป็นสมัยก่อนนะ
อือฮึ
คือณเวลานี้อาจจะจำชื่อไม่ได้หมดแต่สมัยก่อนเนี่ยต้องเป็น smoky quartz
ค่ะ
เป็นอะไรที่มีคุณค่ามากค่ะมีไว้ก็ต้องมีก็ต้อง
อืม
ใช้เลยค่ะ
เรียกว่าของแรงละอันนี้
ใช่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 ไหม
ค่ะแรง
เคยเคยเห็นใช่ไหม smoky quartz แต่หายาก
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยมีอ่ะค่ะ
เคลียร์เคลียร์นะหาหายากมันจะเป็นสีควัน
ควันควัน
ควันควันบุหรี่เทาๆดำๆ
คล้ายๆชาชา
ใช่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 ที่ตอนนี้ก็มีมีอีกอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ก็มีหลายอย่างแหละแต่จะขอพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นอัญมณีที่มีพลังใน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 ตัวของเขาอะมากมายนะ
อ่ะ อือฮึ
จากการแอบสอบหรือซึมซับหรือดูดซับพลังจากที่เขาผ่านมาเลย
ค่ะ
เช่นอัญมณีจากจักรวาล เช่นเออเขาเรียกอะไรนะสะเก็ดดาวสะเก็ดดาวคือตกมาจาก
สะเก็ดดาว ท้องท้อง
จักรวาลนั่นแหละนะก็ผ่านมาก็แอบสอบมาใช่ไหม
จักรวาลอ่าฮะ ค่ะ
ก็เราสามารถตั้งได้แล้วขึ้นอยู่ว่าเราต้องการอะไรก็ตั้งได้ใช่ไหมคะ
อืม
มันก็เป็นก็ช่วยปลดปล่อยพลังออกมายังจะหมายถึงหมายถึงความ ความอะไรนะทนทานอดทนเรียกทรัพย์ก็ได้และมี พลังอาถรรพ์ด้วยปกปกป้องภยันตรายด้วย
อืม ค่ะ
นะ
อืม
เพราะพลังเขาเยอะมาก
อื้อหือปวดหัวจริง
โดนฝนใช่ไหม
อืม
ช่วงเบ็ดเตล็ดเต็ดเตรวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า
อืม
ปกติเราก็จะประกาศ
ใช่
ให้ทุกคนมาลงทะเบียนวันพรุ่งนี้
อืม อืม
เพื่อที่จะไปฮวงจุ้ยสัญจร
อืมแต่
ในวันศุกร์ที่ สามสิบ
แต่ต้องขออภัย
อ่า
นะฟังดีๆนะเดี๋ยวมาอีก ศุกร์ที่สามสิบนี้เราไม่มี จัดฮวงจุ้ยสัญจรนะครับขอข้ามไปหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าป๋ามีสอนหลักสูตรเร่งรัดที่บ้านภูเขา
ค่ะ
วัน พุธพฤหัสศุกร์พอดี
อืมยี่สิบแปด
นะ
ยี่สิบเก้า สามสิบป่าพ่วงสามวันเลย
อืม อืมก็เลยไม่ได้มีไม่ได้มีเวลาสอน
อ่า ค่ะ
ส่วนเรื่อง หลักสูตรเร่งรัดถ้า อยากจะไป ได้อยู่นะเพราะว่า
วันนี้ดูรายการ
อืม
ก็คือให้รีบ add ไลน์ของคุณเหมตาโตขึ้นไว้ให้
อืม อืม อืม
M A E ขีดนันทารัตน์นะคะ
อืมอืม
เพื่อที่จะไป
เรียนอืม
เรียนในวันพุธนี้ยังทัน
ทันอยู่ทันอยู่
อ่ะ การเรียนก็คือป๋าบอกเลยก็คือมาขึ้นรถตู้
ที่โรงเรียนสมมุติถ้าไม่ไม่ไม่มีรถไปก็มาขึ้นรถตู้ที่โรงเรียน
ใช่ไหมคะที่หน้าโรงเรียน ค่ะ เขาจัดไว้ให้
จัดไว้ให้มีรถรับส่งนะครับ
อืม
เขาก็จะไปส่งที่รีสอร์ทบ้านภูเขาแล้ววันศุกร์เขาก็จะไปรับกลับ
ค่ะ อืม
นะส่วนเรียนก็เรียนพื้นฐานทั้งหมดเลยนะ
อืม
ตั้งแต่เรื่องชัยภูมิพลัง
อ่าฮะอือฮึ
นะการเข้าใจเรื่องหยินหยางเรื่องสัตว์ตำแหน่งสัตว์เทพเจ้าเต่าดำหงแดงมังกรอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นเรื่องทิศเรื่องแปดทิศจากแปดทิศก็มาค่อยมาเรียนต่อว่าเราจะใช้ทิศไหนได้ทิศไหนไม่ใช้
อือฮึ ค่ะ
สุดท้ายก็น่าจะจะประมาณเรื่องราศี
อืม
เราจะต้องใช้ยังไงบ้างเรื่องราศี
อ่า
ก็เนี่ยสามวันสองคืน
ซึ่ง
ก็สอนกัน นั่นแหละถ้าไปไวมันก็ไว
เช้ายันดึก
อืม
เข้มข้นจริงๆ แล้วก็พักกันที่รีสอร์ทนั่นเลย
อืม พักพักที่นู่นทานอาหารที่นู่นเช้าๆก็เดินออกกำลังกายกัน
ใช่ใช่
ก็มีอาหารให้ทุกมื้อนะครับที่ไปก็ตั้งแต่มื้อเย็น
อืม
มื้อเย็นแล้วก็สามมื้อแล้วก็มื้อเช้า
ในคอร์สที่เรียนป๋าก็จะพาไปดูชัยภูมิ
ใช่ก็เหมือน
จริงด้วย
เหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนที่แต่ว่าไอ้ฮวงจุ้ยสัญจรอ่ะมันต้องบีบเอาวันหนึ่งอ่ะให้มันเหลือสามชั่วโมง
อืม
แต่อันนี้มันมีเวลายืดมีเวลาอธิบายได้มากขึ้น
คือฮวงจุ้ยสัญจรเนี่ยจะรู้แค่เรื่องชัยภูมิแต่พื้นฐานตรงอื่นๆคือไม่มี
ชัยภูมิอย่างเดียว ไม่มีใช่
ไม่มีให้
แต่ว่าไอ้ชัยภูมิอย่างเดียวก็เหมือนกันชัยภูมิกับพลังเนี่ยปกติปาสอนวันหนึ่ง
โอ้
แต่อันนี้ต้องบีบให้มันเหลือแค่
อ่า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  สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ค่ะ
เออเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ขยายส่วนบางอย่างก็เอาเท่าที่ให้ให้รู้
อืม อืม
แล้วก็สำหรับคอร์สนี้เนี่ยท่านอาจารย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
อ่าฮะ นี่น่าสนใจ
เรื่องของศูนย์ราชการ
ค่ะ
นะแล้วก็รัฐสภา
อืม
นะก็มาให้วิเคราะห์อาจารย์วิเคราะห์ให้แล้วล่ะก็ป๋าก็เอามาถ่ายทอดมาบอกให้กับคนที่เรียนดูจะได้เข้าใจว่าอ๋อ ทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วมันเชื่อมโยงกับฮวงจุ้ยยังไงนะ
อืม ค่ะ ก็ถ้าใครรอที่จะสมัครลงทะเบียนฮวงจุ้ยสัญจรก็รอวันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะประกาศ
รออาทิตย์หน้าเดี๋ยวฟังประกาศอีกทีหนึ่งสำหรับอาทิตย์หน้านะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าส่วนอาทิตย์นี้งดไปนะครับ
ก็ ก็
แล้ว
มีคำถามมา เพราะว่าไปติดต่อคนอื่นไงว่า
อืม คือ
ขอให้ช่วยบอกหน่อยว่าเขาอยากสมัคร
โอเค อ่านี้เราบอกไว้ก่อนนะคือหนึ่งคือเราอยากให้เคารพกติกา
ค่ะ
จริงๆเรามีหลายหลายส่วนงานมากเลยนะคนนู้นทำเรื่องนึงคนนี้ทำเรื่องนึงใช่ไหม
อือฮึ
พี่นัทเมโอทุกคนเขามีหน้าที่หมดนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนอยู่เฉยๆ นะ
ค่ะ
แล้วอันนี้มันก็เป็นการที่เราทำเสริมมาเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาส
อืม
นะอาจารย์หวังดีอยากให้ทุกคนมีโอกาสเรียนเพราะฉะนั้นเราอย่างแรกคือฮวงจุ้ยในใจเราต้องเคารพกติกาเขาก่อน
คือง่ายๆว่าอันนี้เป็นโครงการที่ป๋ารับไปดูแล
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไลน์หาป๋าโดยตรงค่ะ
ป๋าก็จะช่วยดูแลใช่ นะก็เขาจะอ่าให้ไลน์มาไลน์ ไอ ดี ป๋าเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะแจกให้วันที่ลงทะเบียนนั่นก็คือวันอาทิตย์หน้าเนี่ยสมมติถ้า
อืม อาทิตย์หน้ารอประกาศอาทิตย์หน้า
อ่าถ้าเราจะลงวันไหนเราก็จะบอกว่าใช้ไลน์เบอร์นี้นะ
จ้ะ อืม
เวลาส่งก็คือพิมพ์ชื่อมาเลยชื่อของเราที่จะไปเนี่ยหนึ่งไลน์ได้สองคนก็พิมพ์มาสมมติจะไปสองคนก็พิมพ์มาสองชื่อ
อืม
แค่นั้นพอแล้วเดี๋ยวป๋าจะตอบกลับไปเป็นหมายเลขนั่นคือหมายเลขที่คุณได้
เดี๋ยวเราไปประกาศวันอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งอ่าวันนี้เราแค่จะบอกว่า
ไป เออ บอกว่าเคารพกติกานิดนึง
อืม
มันจะได้ทำงานง่ายคุณจะได้ไม่หงุดหงิดคุณโทรไปถามเรื่องนี้กับคนอื่นเขาก็ไม่รู้คุณก็หงุดหงิดเขาอีก
บ่น
เนอะเออคุณโทรมาถามป๋าป๋าไม่รู้เรื่องป๋าก็หงุดหงิดอีก
บ่นนะเนี่ย
บ่นดิเพราะมันป๋านี่ทุกเรื่องเลยว่ากูอะไรก็ไม่รู้มาหมด
เออ โทรเลย
โทรเลยดูดีๆดูดีๆนะครับทุกอย่างเราอำนวยความสะดวกให้นะเพียงแต่ว่าขอให้ใช้วิจารณญาณในการชมอย่าง
อ่า อืม อืม
รอบคอบคุณจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
บอกว่าดูแล้วเหมือนพี่รอนจะดุเลย แต่เจอตัวจริงแล้วใจดีมาก เพราะว่าใจป๋าหล่อมาก
หล่อมาก
ช่วงวิชาการจ้าจ๋าตาโตอยากให้เรามาคุยกันถึง เรื่อง ห้องซ้อนห้อง เนื่องจากในวันที่ท่านอาจารย์สอนออนไลน์ แล้วก็กล่าวถึงบ้านลูกศิษย์รายหนึ่งว่ามีห้องซ้อนห้องมีลักษณะเป็นยังไง เราจะพบว่าหลายคนเนี่ย ยังไม่เข้าใจรายละเอียดตรงนั้นค่ะ คือถามตาโตมาไงว่า อุ้ยคุณตาโตถ้าเกิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอน ถ้าเกิดมันอันนั้นมันคือห้องซ้อนห้องไหม อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือเขามี อะไรอะห้องที่มันเป็นห้อง คลอเซ็ตหรืออะไรก็ตามที่มันซ้อนเข้าไป แต่จริงๆมันเป็นเรื่องของการใช้งานในการอาบน้ำอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจความหมายเรื่องห้องซ้อนห้องที่ถูกต้อง รบกวนพี่นัทช่วยไข ข้อกระจ่างนี้ด้วยค่ะ
ครับ ลักษณะของห้องซ้อนห้อง เมื่อเราเปิดประตู ห้องนอนเข้าไป
ห้องนอน
คือรู้ว่าประตูนั่นเข้าห้องนอนเราแน่นอน
อืม
แล้วคุณอาจจะไปเจออย่างเช่นมันมีเป็นไปได้สองกรณีอย่างเช่น เจอห้องลักษณะที่เป็นห้อง entertain
จ้ะ
นั่งดูทีวี
อือหือ
ห้องอ่านหนังสือ
อือหือ
ก่อน แล้วจากห้องเนี้ย มีอีกประตูอีกบานหนึ่งเปิดเข้าไปเป็นห้องนอน
อ่ะโฟกัสที่ตรงนี้ อ่า คือเข้าไปเนี่ยเป็นโถงเป็นอะไรก่อนก็ได้
เป็นห้องบางคนเป็นห้องฟังเพลงดูทีวีเป็นห้องทำงาน
อ่า ค่ะ อือฮึ
ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มีประตูบานหนึ่งทะลุไปสู่เตียงนอน
หรือต่อให้เป็นห้องพระก่อน
อืม
แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งที่ทะลุไปเป็นห้องนอนอะเอาว่าง่าย
อ่า หรืออย่างที่คุณตาโตบอกเป็นห้องแต่งตัวก่อน
ๆ โอเค เข้าใจ เก็บของเก็บอะไรก่อนอ่าอ่า
อ่าเป็นห้องแต่งตัวเก็บกระเป๋าเดินทางเก็บอะไรหลายๆอย่างของคุณเนี่ยเสื้อผ้าหรูๆเนี่ย
อืม
แล้วก็มีประตูบานเปิดเข้าไปแล้วถึงไปถึงห้องนอนอันนี้ก็เรียก
โอเค
อันนี้สำหรับกรณีที่หนึ่ง
ค่ะ
นะ กรณีที่สองคือเปิดประตูเข้าไปแล้ว
อืม
เจอห้องนอนจริงคือเห็นเตียงแล้ว
จ้ะ
แต่คุณก็ไปทำอีกห้องหนึ่งอย่างเช่น มีห้องพระอยู่ชั้นใน
อืม
อ่ามีห้องพระนะ
ค่ะ
อยู่ข้างใน
ค่ะ
หรือแบบอย่างที่บอกก็ย้ายจากที่มันที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยส่วนหน้าเนี่ยไปอยู่ส่วนหลัง
อืม
อย่างเช่นมีห้องทำงานห้องอะไรหลายๆอย่าง
โอเค
กรณีเป็นห้องน้ำไม่นับ
ไม่นับนะอืม
ห้องน้ำไม่นับ
ห้องอะไรก็ตามที่
ต้องทำกิจกรรมอื่นๆนอกเหนือจากการนอน
โอเค
นับหมด เป็นห้องซ้อนห้อง
อืม นั่นอันนี้
ห้องห้องน้ำนี่ไม่นับรวมอยู่ในเคสนี้
อืมเพราะว่าส่วนใหญ่ปัจจุบันมันก็จะมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนอยู่แล้ว
ครับ ก็คือ ฮวงจุ้ยนี่บอกว่าห้องนอนเนี่ย ก็คือคลังทรัพย์
ค่ะ
แล้วก็มีไว้เพื่อนอนพักผ่อน
อือฮึ
นะฮะส่วนใหญ่นี่คือต้องกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวไม่สามารถเอาอย่างอื่นนี่เข้ามาพ่วงได้เลย
เปิดไปแล้วนอนเลย
ใช่ใช่มันต้องเป็นเช่นนั้น
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันก็ถึงบอกว่ามันมี ในตำราที่ท่านอาจารย์เขียนไว้ก็ระบุไว้ชัดเจนว่าฮวงจุ้ยห้องนอน ก็จะมีกำหนดขั้นตอนต่างๆว่าต้องใช้โทนสีแบบไหน
อืม
โคมไฟห้ามอยู่เหนือกลางเตียงนอนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ปลายเตียงก็ต้องเป็นพื้นที่เปิดโล่ง
อืม
ห้ามเอาของมาตั้งวางทับอย่างบางบ้านชอบมีเก้าอี้ยาว
ค่ะ
วางอยู่ปลายเตียงนี่ก็ผิด
กรณีห้องซ้อนห้องอย่างที่บอกว่าเป็นห้องนอนมีห้องอะไรก่อนแล้วก็เป็นห้องนอน
อืม อืม
ถ้าคุณมี ปัญหาที่คุณจะพบ
คือมันเป็นเรื่องของชีวิตคู่อะครับ ตรงๆเลยแค่ชีวิตคู่เพราะห้องนั้นเป็นห้องของคุณ ปัญหาเรื่องชีวิตคู่โดยตรง
ก็หมายความว่าใครก็คนใดคนหนึ่งมันต้องซ้อน
ก็เป็นซ้อนไงคือคำว่าซ้อนคือซ้อนเข้าไปเพราะฉะนั้นชีวิตคู่จะถูกซ้อนเข้าไป
อืม ค่ะ
อันนี้อันนี้คือประเด็นหลักที่ท่านอาจารย์มักจะ หรือทีมงานที่เวลาเข้าไปดูก็ต้องรายงานท่านอาจารย์แล้วว่า
อืม
เพราะบางที ตอนแรกๆเนี่ยท่านอาจารย์บางทีไม่ได้สังเกตหรอกเพราะบางบ้านเขาทำแบบซ่อนแบบเนียนมากเป็นประตูลับอะไรเงี้ยก็มี
อืมค่ะ อืม
เป็นแบบเป็นบานเลื่อนอะไรเงี้ยบางท่านก็มีบางทีท่านอาจารย์เดินไปเราต้องไปบอกท่านว่ายังมีห้องพระห้องทำงานซ้อนข้างในอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เออเนี้ย
ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้มันก็เป็นความลับของเจ้าบ้านเขาอยู่แล้วอ่า
ของเจ้าบ้านเขาเองบางทีเขาต้องการซ่อนเขาเองอะไรประมาณนี้แต่มันก็คือเป็นในทางฮวงจุ้ยมันเป็นข้อเสีย
อืม ค่ะ
คือมันทำให้ชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ไม่ค่อยราบรื่น
คือนะถ้าวันนี้ถ้าคุณไม่รู้หรอกคุณอาจจะไม่รู้
ก็ไม่เป็นไรก็เมื่อทราบแล้วก็
อ่า รีบแก้ไขซะ
แก้ไขแก้ไข
อือฮึ
แก้ไข
อ่ะขออีกนิดนึงค่ะแต่ถ้าเป็นกรณีห้องอื่นๆเช่นเข้าไปก็เป็นห้องนั่งเล่นแหละนู่นนี่นี่นั่นแล้วซ้อนเข้าไปเป็นห้องทำงานอีก อ่ะในห้องนั่งเล่นนั้นปุ๊บ กั้นห้องทำงานขึ้นมาอีกอันนี้ถือว่าห้องซ้อนห้องกรณีนี้ไหม เออ
ถ้าไม่เกี่ยวกับห้องนอน
อ่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวกับห้องนอนเลยนะ
ค่ะ ไม่ต้องคิด
ไม่นับไม่นับ
โอเค
ถ้าไม่เกี่ยวห้องนอนไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการจัดสรรพื้นที่ทำกิจกรรมหรือทำ
ค่ะ อืม
activity ของบ้าน
ค่ะ อืม
นะฮะเพียงแต่ว่า โดยปกติเนี่ยเราไม่ต้องการให้มีการกั้นผนังมากหรือแบบมีประตูแบบ
บล็อกบล็อก อืม
ตั้งตรงกันเป็นหลายๆจุดตรงนี้มันมันทำให้หนึ่งพลังมันติดขัด
ไปเรื่อยๆ ค่ะ อืม ค่ะอ่ะงั้นเคลียร์นะห้องซ้อนห้องคือห้องนอน
ครับ
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์มา
การที่จะเป็นคนที่ประชาชนรักได้นั้น ไม่ได้มาจากการใช้อารมณ์ หรือคำพูดโน้มน้าวจิตใจคน เพียงชั่วครู่ชั่วยาม แต่ต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตใจแห่งความเสียสละ อุทิศชีวิตตลอดเวลาให้แก่ประชาชน ด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจ อย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น
อืมหืออันนี้ลงสมัยหน้าใช่ไหมฮะเนี่ย
อืม แน่นอนครับ
<laughs>
<laughs> เขตไหนดี เขตนี้ดีกว่า
เออเนี่ยแหละ
อ่า โอเค
อืม
ก็สรุปง่ายๆแล้วกันครับว่า เอ่อ อย่าฟังคำคนมาก ให้ดูจากการกระทำดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์การกระทำของคนคนนั้น
อืม
ว่า ว่าเขาจะทำได้จริงไหม อย่างที่เขาพูด
ค่ะ
ดังนั้นคำพูดอาจจะฟัง ฟังหูไว้หูไว้ สักระยะหนึ่งพอ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้อาจจะยาวไปหน่อย
เลือกแตงนะครับ
เบอร์อะไรดี
<laughs>
โอเค วันนี้ก็ฝากฮวงจุ้ยในใจไว้หนึ่งข้อนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังทำฮวงจุ้ยในบ้านไม่ได้ หรือเพิ่งจะมาเปิดเจอเปิดดูกัน อย่างน้อยๆเราเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วค่อยๆขยับไปต่อสู่สู่อย่างอื่น
อืม
อ่านะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ